ออกป้ายแดงรู้ไหมคะเท่าไหร่ เกือบ สี่ ล้าน มาในราคาแอดไมล์ต้องบอกว่าสุดว้าวจริง ๆ นะคะ ไม่ถึงล้านจ่าย หนึ่ง ล้านมีทอนค่ะคุณผู้ชม ห้าสองแปด ไอ Sport Sedan สุดหรูจริง ๆ นะคะ เพราะเขามากับรุ่นท็อป รุ่น Luxury ที่ LCI แล้วนะคะ ออปชั่นเด็ด ๆ เลยไม่ว่าจะเป็นไฟหน้า Adaptive LED นะคะ จอ สาม จอนะคะ กล้องถอยนะคะ แล้วก็รวมไปถึงประตูดูดด้วย สวยงามมากนะคะ เน้นเป็นซีดานที่ตัวถังใหญ่มากๆนะคะ ไฟหน้านะคะ เป็นแบบสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ Adaptive LED มาพร้อมกระจังหน้าเป็นไฟหน้าคู่ใหญ่แบบนี้ค่ะ พร้อมโลโก้ใบพัดฟ้านะคะ ด้านหน้าก็จะมีเซ็นเซอร์ด้วย อันนี้เซ็นเซอร์รอบคันเลย แล้วก็มีตัดหมอกมาให้นะคะ กับเครื่องเบนซิน สองพัน twin turbo สองร้อยสิบแปด แรงม้านะคะ เป็นล้อขอบ สิบแปด ค่ะ มาพร้อมยางปี สิบเก้า ทั้ง สี่ เส้นเลย ต้องบอกสักนิดนึง คันนี้เป็นรถฝากขาย ขายตามสภาพสวยเดิมจากเจ้าของเลยนะคะ คันนี้รถศูนย์แท้นะคะ ออก บี เอ็ม Performance นะคะ ที่รามอินทรานะคะ แล้วก็เช็คระยะครบถ้วน ด้านข้างสวยๆเลยกระจกข้างนะคะ ปรับและพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ประตูดูดนะคะ ออปชันของเขานะคะ สังเกตได้ว่าแอมไม่ได้ผลักเข้าไปเลยนะคะ แล้วปุ่ม สาม ปุ่มนี้นะคะ เป็นระบบ Comfort Access นะคะ ที่เปิดปิดประตูนะคะ แม้กุญแจอยู่ในกระเป๋านะคะ ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็น Memory ของเบาะนะคะ เบาะปรับไฟฟ้าทั้งคู่หน้า แต่คนขับจะมี Memory ให้ สอง จุดพร้อมกับดันหลังด้วย ดูที่เลขไมล์คันนี้ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน โล แต่เช็คระยะครบถ้วน ถัดมาที่พวงมาลัยค่ะ จะเป็นแบบ Multi Function นะคะ ที่มีการทำงานของ Cruise Control นะคะ รวมไปถึงการเปลี่ยนเกียร์ Paddle Shift ที่พวงมาลัยด้วย และก็จะมีโหมดนะคะ ที่เป็นการเชื่อมต่อบลูทูธรับโทรศัพท์เปลี่ยน Channel นะคะ แล้วก็ปุ่ม Push Start ด้านนี้ค่ะ Auto Start Stop นะคะ หน้าจอใหญ่มาก คือคันนี้ชอบมาก มาพร้อม Navigation นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธกล้องถอยนะคะ Air Duo Zone นะคะ เรียกว่าแยกซ้ายขวาปรับได้เลย และในโหมดขับขี่ค่ะ นี่ ไม่ว่าจะเป็น Eco Pro Comfort Sport และ Sport Plus กับเครื่องยนต์ สองร้อยสิบแปด แรงม้า คุณผู้ชมจะขับมันขับสนุกแค่ไหนและมาพร้อมเกียร์ แปด สปีดด้วย เติม อี ยี่สิบ ได้ และในส่วนของการขับแบบ Eco นะ ประหยัดน้ำมันได้ถึง สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรอะคุณผู้ชม นั่งด้านหลังมาพร้อมจออย่างที่บอกไปว่า สาม จอ อะไรมันจะ luxury หรูหราขนาดนี้นะคะ นอกจากจอด้านหลังแล้วยังมีแอร์มาให้ด้วย แอร์ด้านล่างนะคะ แล้วก็คันนี้ยังมาพร้อมรีโมทควบคุมในจอของด้านหลังด้วย นอกเหนือจากออปชันต่างๆ สิ่งที่สำคัญที่อยากให้คุณลูกค้ารับชมรถมือสอง นั่นก็คือความเนียบใหม่นะคะ ประวัติทุกอย่างนะคะของรถนะคะจะอยู่ใน Vehicle Information นะคะของรถนะ Service นะคะทุกหมื่นโล นี่เลขไมล์หนึ่งหมื่น สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น หกหมื่น เรียกได้ว่าเข้าศูนย์ทุกระยะจริงๆค่ะ คุณผู้ชมประวัติดีมาก คันนี้ผ่อนหมื่นแปดต่อเดือน ขอบอกเลยว่าคุ้มจริงๆ หนึ่งคันนะคะ กับคันนี้เลย ห้าสองแปด i Luxury นะคะ LCI แล้วโฉม เอฟ สิบ ปี สองพันสิบหก ค่ะ คันนี้คศสิบห้า นะคะ ออกห้างกุมภาสองพันสิบหก นะคะ ในราคา เก้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทค่ะ พร้อมออปชั่นจัดเต็มล้นๆ